สุดที่เทิดพระคุณ เพื่อแม่อิ่มบุญ อิ่มพระคุณที่ลูกบูชา สุดาสิ่งใดทดแทนใบบุญ
คุณ สุด ปริญญาเมธี
นะคะแล้วก็การคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยนะคะอยู่ในระเบียบวาระการประชุมนะคะแล้วก็เผยแพร่เพราะว่าท่านบอกว่า
ไปจบตรงสะพาน รถไฟสายมรณะ
มีพันเทา ทุกศิลปิน
มันต้องไปแบ่งนี่แหละมันจะเป็นเรื่องเป็นเล่าอย่างนี้
กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการคัดสรร โอท็อปสุดยอด หรือที่เรียกว่า OTOP Product Champion ประจำปี พ.ศ. 2553 โดยดำเนินการพร้อมกันทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พ.ศ. 2553 นี้ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะจัดระดับผลิตภัณฑ์นำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ดีเด่น ประการที่ 2 คือเพื่อจัดทำฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ จะใช้การทำงานบูรณาการร่วมกันทุกฝ่ายทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประการที่ 3 เพื่อเป็นการเสริมสร้างคุณค่าผลิตภัณฑ์ ให้มีเป็นที่ยอมรับแก่บุคคลทั่วไป สามารถที่จะเป็นสร้างรายได้ให้แก่ ชุมชน สร้างความเข้มแข็งให้แก่พี่น้องและครัวเรือนต่างๆ ประการที่ 4 เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป และให้ชุมชนในการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อปของแต่ละชุมชน ในการส่งผลิตภัณฑ์โอท็อปเข้าคัดสรรในครั้งนี้ ผู้ที่ส่งผลิตภัณฑ์คัดสรรจะต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนผ่านการลงทะเบียนโอท็อปในปี พ.ศ. 2553 ซึ่งในจังหวัดมุกดาหารได้ดำเนินการและเมื่อวันที่ 14 ถึงวันที่ 20 มิถุนายน โดยมีผู้ประกอบการมาลงทะเบียนทั้งสิ้นจำนวน 299 ราย มีผลิตภัณฑ์นำมาลงทะเบียนจำนวน 657 ผลิตภัณฑ์ และจังหวัดได้กำหนดรับสมัครการคัดสรรในระหว่างวันที่ 25 ถึง 28 มิถุนายน มีผู้ประกอบการนำผลิตภัณฑ์มาสมัครเข้าคัดสรรจำนวนทั้งสิ้น 128 ผลิตภัณฑ์ โดยแบ่งออกเป็น 5 ประเภทดังนี้ ประเภทอาหารจำนวน 19 ผลิตภัณฑ์ ประเภทผ้าเครื่องแต่งกายจำนวน 50 ผลิตภัณฑ์ ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกจำนวน 56 ผลิตภัณฑ์ ประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 2 ผลิตภัณฑ์ และประเภทเครื่องดื่มจำนวน 1 ผลิตภัณฑ์ ในการดำเนินงานของจังหวัดมุกดาหาร ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการคัดสรร และคณะทำงานพิจารณาตรวจสอบให้คะแนนกลั่นกรอง ซึ่งมาจากทุกภาคทุกส่วนงาน อาทิเช่น จากสำนักงานกระทรวงสำนักงานพาณิชย์จังหวัด สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด วิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และตัวแทนของ ประธานกพสจ ผู้แทนของร้านพาณินี ซึ่งในขั้นตอนในการคัดสรรนั้นตามหลักเกณฑ์จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนก จะเป็นหลักเกณฑ์การพิจารณาด้านตัวผลิตภัณฑ์และความเข้มแข็งของชุมชนมีอยู่ 30 คะแนน ส่วนข เป็นหลักเกณฑ์พิจารณาด้านความเป็นไปได้ทางการตลาดจำนวน 25 คะแนน ส่วนท เป็นการพิจารณาด้านคุณภาพของผลิตภัณฑ์จำนวน 45 คะแนน คะแนนรวมทั้งสิ้น 100 คะแนน ในการพิจารณานั้น จังหวัดจะพิจารณาในส่วนที่ส่วนกและส่วนขรวมทั้งหมด 55 คะแนน หลังจากนั้นก็จะส่งตัวผลิตภัณฑ์ไปให้ส่วนกลางพิจารณาในส่วนที่คอีก 45 คะแนน
ถ้าไปหวังจะ3 ดาว 4 ดาวโลภมาก หวังเผื่อ2 อย่าง 3 อย่าง เรามากน้อย เอา5 ดาวอย่างเดียว เราหวังอย่างเดียวนะครับ วันนี้เรามีดี แค่ไหนเรามาอวด อยากจะเรียนว่า เสร็จจากนี้ไปต้องกลับไปทำให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ วันนี้เป็นโอกาสที่เราได้มาพบปะคณะกรรมการระดับจังหวัด เราได้มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มโน้นกับกลุ่มนี้ ระหว่างคนที่ทำสินค้าเหมือนกันก็ดีแตกต่างกันก็ดี ผมอยากให้วันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน เรารู้ว่าเราอาจจะยังมีข้อบกพร่อง อาจจะมีข้อไม่ค่อยสบายใจในผลิตภัณฑ์เราบางสิ่งบางอย่าง วันนี้ เรามาถึงระดับนี้แล้ว เราผ่านการคัดสรรระดับจังหวัดแล้ว เรากลับไปปรับปรุงคุณภาพของเราทุกอย่างทุกผลิตภัณฑ์ให้ดีที่สุด ตัวนี้ขายตัวเท่าไหร่ ยอมหลายครั้ง
ก็เอาไปออกรายการสรยุทธ์ขายครั้งละเป็นแสนแสน ทำไม่ทันตอนนี้
ใช่ไหมต้องบอกผ้ามังโคเนี่ยมีเสน่ห์ทำเนี่ยยังไปได้อีกไกลผ้ามังโคเนี่ย
กลุ่มสานตะกร้าหมู่ที่ 2บาง
แล้วเดี๋ยว สองแหล่งครับ แล้วมือใจช้าสวัสดีครับสวัสดีครับ ใช้ประกอบไปแล้ว ใหม่ๆก็นี่ อันเท่าไหร่ ขายอันเท่าไหร่ เดี๋ยวบางทีอย่าทำเยอะนั่นแหละหมอน ฮะ หมอนสมุนไพร ใส่อะไรการบูน
มันมีอยู่9ตัว
ฮะ
มี
หลายอย่าง
สมุนไพรอยู่ 9ตัวค่ะ
ประโยชน์คืออะไรประโยชน์คือ
ใช้สูดดมค่ะช่วยคลายเครียด
ใช้นอนแล้วช่วยหายใจ โปร่งคลายเครียดไปจริงๆจะซื้อฝากแม่อยู่บ้าน
ยิ่งคนเลย
สนิท
นั่นนะคนขนาดเลย
คนนะคะต้องกราบขออภัยด้วยนะคะขอกราบ